สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกันกับน้องน้ำหวานคนดีคนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องน้ำหวานนะคะ มีเกมมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ ได้เข้ามาลองเล่นไปพร้อมๆกันนะคะ ไปเริ่มกันเลย เอาละค่ะ เกมนี้นะคะ ชื่อเกมว่า Legend of hou yi นะคะ เป็นเกมในตำนานแห่งนักยิงธนูค่ะ แห่งค่าย ที จี Slot เด้อ เข้าเกมมาแล้วนะคะ น้องน้ำหวานก็จะทำการดูตารางในการจ่ายเงินรางวัลนะคะ ก่อนที่เราจะทำการเริ่มเล่นนะคะ แล้วก็น้องน้ำหวานนะคะ เลือกการเดิมพันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไปจ้าหมุนไปเรื่อยๆเลยเด้อ อ่าสัญลักษณ์ Y เข้าค่ะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเนาะ รางวัลก้อนโตเข้าแล้วค่ะ ไปเรื่อยๆได้รางวัล mega win นะคะ อยู่ที่ สามพันหกร้อยสี่สิบ บาทจ้า เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ห้าใบเหมือนกันนะคะ โอ้โห ได้รางวัลก้อนโตตั้งแต่เริ่มเกมเลยเนาะ ไปจ้าหมุนไปเรื่อยๆเลยเด้อ วันนี้น้องน้ำหวานนะคะ พามาเก็บกำไรกลับบ้านกันหนักๆเลยจ้า ชนะไปที่สามร้อยห้าสิบบาทอีกจ้า เดี๋ยวน้องน้ำหวานนะคะ ขอเปลี่ยนเบ็ดเป็นหนึ่งร้อยห้าบาทลองดูเนาะ อ้าวเข้าแล้วค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเด้อ มาจ้า เข้ารัวๆเลยจ้ารอบนี้ อ้าวรางวัลก้อนโตก็เข้านะคะได้หกร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ น้องน้ำหวานขอเปลี่ยนเบ็ดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่าเดิมนะคะ รางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้วจ้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทเนาะ วันนี้ถึงเราจะไม่ได้ free spin หรือการหมุนฟรียังไงเราก็ยังได้กำไรกลับไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องน้ำหวานก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำหวานด้วยนะคะยังไงก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเผื่อด้วยนะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ